เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Panda jr YouTube Channel กันอีกเช่นเคย คุณผู้ชมวันนี้ก็จะมาอยู่กับซีรีส์ Icon Round นะครับผมตอนนี้มือซ้ายของผมอย่างไอแซควอร์ดเนี่ยก็ได้กลับมาพร้อมกับนักเตะเกาหลี ห้า คนเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยได้เลือกสรรเข้า Academy หรือว่าศูนย์ฝึกเยาวชนของ Northampton นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนักเตะที่เขาส่งมาเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากเป็นสมาชิกตัวยง อยากมีสติ๊กเกอร์จากทางช่อง Panda jr เก๋ๆหลังชื่อเวลาคอมเมนต์ในช่องนี้เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนผมก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นแฟนตัวจริงของผมเนี่ยสามารถกดปุ่มสมัครที่อยู่ข้างปุ่ม subscribe ได้เลยนะครับผมเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท เท่านั้นคุณผู้ชม เท่านั้นเองคุณผู้ชมก็จะได้เป็นหนึ่งในครอบครัว และก็ผู้สนับสนุนหลักช่อง Panda jr อย่างเป็นทางการเลยครับผม อย่ากระนั้นเลย เรามาชมกันเลยครับคุณผู้ชมว่าไอแซควอร์ดมือซ้ายของผมเนี่ยส่งใครกลับมาจากเกาหลีกันบ้างนะครับผมคนแรกเนี่ย potential เจ็ดสิบ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกไปก่อนนะก็ผมจะหา potential สูงๆไว้ก่อนนะครับผมโอ้โหคนนี้ก็เจ็ดสิบคุณผู้ชมไอแซควอร์ดเนี่ยเริ่มทำให้ผมผิดหวัง สองสาม ครั้งแล้วนะครับก็คนถัดมาก็แปดสิบสี่ครับผมนักเตะระดับแปดสิบกว่าเนี่ยผมขอไม่เอานะโอ้โหคนนี้เจ็ดสิบแปดคุณผู้ชมเอามาทำไมวะเนี่ยไอแซควอร์ดคนสุดท้ายเจ็ดสิบห้าคุณผู้ชมเราไม่ได้อะไรเลยกับไอแซควอร์ดครับผมเดี๋ยวเราจะแวะไปชม Academy ของเราสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอ้ยต้องบอกว่าตอนนี้ศูนย์ฝึกเยาวชนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับคุณผู้ชมก็ยังไม่ค่อยได้เซ็นใครเข้ามาใหม่เลยนะครับยังไม่เอาใครเข้าศูนย์ฝึกเพิ่มเลยนะก็มาดูคนเดิมที่มีอยู่แล้วกันนะครับตอนนี้ผมจะขอเตะคนที่ potential เนี่ยต่ำกว่า เก้าสิบ ออกไปให้หมดเลยนะครับเริ่มต้นจากไอ้หมอนี่คนแรกเลยครับผมเคลลี่เนี่ยก็ potential เจ็ดสิบเก้า ก็ขอเอาออกก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะคนที่สอง แปดสิบห้าครับผมผมจะเอาออกเลยนะครับพวกแปดสิบกว่าแปดสิบเก้าผมก็เอาออกนะครับผมระดับนอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยมันต้องเก้าสิบ บวกเท่านั้นเว้ยเพื่อนถึงจะอยู่รอดได้นะครับผมโทบี้โทมัสเนี่ยผมจะขอเอาออกไปอีกหนึ่งคนนะครับผมโอ้โหเราจะเหลือใครไหมเนี่ยอันนี้ก็แปดสิบเอ็ดแล้วเนี่ยเจ็ดสิบหกก็มีว่ะโอ้โหเด็กอายุสิบห้าปี potential ต่ำขนาดนี้ก็มีอ่ะเนี่ยแปดสิบเจ็ดครับผมเต็กก้าไม่ได้อะไรเลยก็เหลือลอนนี่จากทางเยอรมันนะครับเป็นปีกซ้ายเดี๋ยวผมจะลองดันไอ้หนูคนนี้ขึ้นชุดใหญ่ดูกับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปส่องดูว่าเขาจะมี potential สูงแค่ไหนครับ นักเตะที่ผมเพิ่งดันขึ้นมาจาก Academy เมื่อกี้เนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับผมน่าจะชื่อว่าสคินเคิลนะครับน่าจะประมาณนี้นะถ้าผมอาจผิดก็ขออภัยนะครับมันเป็นชื่อคนเยอรมันมันก็อาจจะอ่านแตกต่างกันออกไปได้นะครับก็ช่างมันครับชื่อมันไม่ได้เป็นปัจจัยอะไรสำคัญอยู่แล้วเรามาสนใจที่ความสามารถของเด็กคนนี้กันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมมันเป็นเด็กภายใต้การเสนอของ Max Kelly นะครับแล้วก็ potential เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมยังจะขอไม่ดันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมผมยังเชื่อว่า เด็กที่เรามีตอนเนี้ยยังใช้ได้ดีอยู่ครับผมก็จะยึดตามนั้นไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่าเด็กคนนี้มันควรจะโดนดันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับว่า อี พี นี้เราจะต้องเจอกับศึกหนักขนาดไหนไปชมกันต่อเลยครับ อือหือเกมแรกเนี่ยเป็นเกมแชมเปี้ยนชิพนัดที่ สามสิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชมเราจะต้องออกไปเยือนเฮาซิตี้ว่ะโอ้โหเป็นทีมที่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วยนะครับเฮาซิตี้เดี๋ยวผมจะลองไปลุยดูนะครับว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าเข้าไปชมกันในเกมต่อเลยครับ เอาละครับผมไอคอนบราวน์ของเราออกมาเล่นนอกบ้านท่ามกลางสายฝนแบบนี้จะยิงประตูได้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อนความพลิ้วกับสายฝนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าชัยเหนือเฮาซิตี้ได้หรือเปล่าวันนี้เฮาซิตี้ไม่ง่ายแน่ครับเกมเริ่มครับ มาลาบี้ครับแม่เตะอัดดากเซเบ้ครับยังขึ้นมาได้ครับโอ้โหแตะบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้เซเบ้ครับนั่นเลยครับผมแม่สมแล้วที่ติดทีมชาติครับมันเล่นดีจริงครับเซเบ้ ตัดเข้าไปที่ฟาบิโอฟาบิโอโอ้โหล็อกล็อกเลาะหาเพื่อนอยู่ครับตอกส้นไปที่บราวน์ไม่ได้ในช็อตแรกให้ช็อตสองถึงบราวน์ครับจังหวะนี้บราวน์จริงโอ้โหติดปั๊มจังหวะนี้เอ้าลุกขึ้นมาเล่นได้ครับบราวน์บราวน์ไหลเข้ามาที่เอ็ดเวิร์ดยิงซ้ายก็ติดอีกโอ้โหดวงดีไปไหนวะเนี่ยฮาวซิตี้ บอลอยู่กับฮาวซิตี้ครับครองบอลขึ้นมานาทีที่สี่สิบสองเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมยังทำอะไรกันไม่ได้เนี่ยดาราซิวา ครับลูกทุ่มของเต็กก้าครับยังทำอะไรกันไม่ได้จนถึงนาทีที่สี่สิบสองกว่าๆแล้วคุณผู้ชมครับเต็กก้าขอขึ้นมาครับโอ้โหมันตัวใหญ่มันวิ่งช้านะเต็กก้าไอ้ตัดเข้าไปที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดออกมาที่ไอคอนบราวน์จังหวะนี้ไอคอนบราวน์ลักขึ้นมาไอคอนบราวน์ขึ้นมาเรื่อยๆครับไอคอนบราวน์หมุนหนึ่งทีดึงบอลคืนมาไอคอนบราวน์ตัดเข้าไปตรงกลางให้เพื่อนยิงโอ้โหยิงจังไงบ้างฟาบิโอซิวาช่อมหล่นครับแต่ว่าโอ้โหล้ำหน้าครับคุณผู้ชมมีธงขึ้นที่มุมสนามตรงนู้นเลยครับไกลๆนั่นไงครับผมโอ้โหจาน ล้ำจริงหรือเปล่าต้องมาดูกันตรงนี้ครับขอ วี เอ อาร์ ครับโอ้โหล้ำจริงครับฟาบิโอซิลวาไปยืนตำแหน่งที่ไม่ดีนะ ก็พลาดประตูขึ้นนำสำหรับนอร์ทแฮมป์ตันนะครับโดนลองครับหวดยาวขึ้นมาจะเล่นได้ต่ออีกสักจังหวะไหมก็ไม่น่าจะได้แล้วครับนั่นเลยครับผมหมดเวลาในครึ่งแรกเดี๋ยวเราจะไปแก้เกมแล้วก็ไปชมครึ่งหลังกันต่อครับคุณผู้ชมกับเฮาซิตี้นะ เดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยผมยังจะไม่ขอเปลี่ยนใครทั้งนั้นนะครับผมจะยึด line up เดิมแต่ว่าผมจะเปลี่ยนแผนมาบุกตรงกลางดูบ้างครับคุณผู้ชมเราเจาะด้านข้างเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเกมกับเฮาซิตี้เนี่ยฟูลแบ็กเขาเนี่ยดีมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปชมครึ่งหลังกันต่อว่าเราจะสามารถทำอะไรเฮาซิตี้ได้หรือเปล่าไปชมกันต่อเลยครับ เฮาซิตี้เนี่ยเราบุกทางไหนมันก็แน่นหมดว่ะคุณผู้ชมโอ้โหเจ้าวันนี้ฮอสกินต้องต้องรีบกลับไปครับเอาละออกต่อซ้ายไปที่เต็กก้าโยกเยกล็อกบอลเอาไว้กลับคืนมาด้านในฮิวช์อยู่ที่บอลไหลตัดเข้ามาที่แซมฮอสกินยิงจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูครับคุณผู้ชมเราไม่ได้ประตูขึ้นนำเฮาซิตี้ได้ไงครับลูกนี้แม่มันควรจะเป็นประตูขึ้นนำว่ะมาดูจังหวะที่แซมฮอสกินยิงแล้วโอ้โห ลอยอยู่กลางอากาศได้นานเกินนะเพื่อนเฮาซิตี้เจ้าบ้านก็มีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับแต่ก็ยังได้เป็น corner ก็ยังดีครับคิวเปิดเข้าไปลุ้นด้านในมีเต็กก้าอยู่ตรงนั้นโอ้โหผู้รักษาประตูต้องรีบออกมาชกครับไม่ได้อะไรครับลูกนี้ โรเบิร์ตต้องพยายามขึ้นมาตรงกลางเพื่อนเอาจังหวะนี้ทันไหมเอ็ดเวิร์ดโอ้โหช้านิดนึงแต่ว่าก็ยังพยายามขึ้นมาเอ็ดเวิร์ดยิงโอ้โห ลูกแปรของเอ็ดเวิร์ดครับผิดเหลี่ยมไปหมดเลยครับลูกนี้ โอ้มันเป็นกองกลางนะครับต้องยอมรับนะเป็นกลางตัวรับยิงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอ็ดเวิร์ด ไหลมาจังหวะนี้ไหลมาอย่างต่อเนื่องครับฟาบิโอซิลวาวิ่งเลยครับโอ้โหฟาบิโอซิลวาก็ยังขึ้นไม่ได้ครับไอคอนบราวน์ทำมือแต่ว่ายังให้ไปไม่ได้นะมันแน่นเกินครับตรงนั้นเอาเลยครับไหลตัดเข้ามาเอาเบิร์นบอลมาที่ไอคอนบราวน์ขอยิงโอ้โหก็ยังติดบล็อกอีกครับลุมไอคอนบราวน์สองคนนะเมื่อกี้นี้ บอลออกมาทางด้านซ้ายครับเบิร์นตัดเข้าในไปโอ้โห ขึ้นมาน่ากลัวพาวซิตี้เจ้าบ้านในช็อตนี้ดาซิลวาคืนหลังไปครับไหลตัดเข้ามาด้านในเบิร์นบอลกัน one two โอ้โหเสียบมาจังหวะนี้จริงเอ้า อ๋อตกใจครับผมนึกว่าจะไม่ล้ำหน้าแล้วผมเห็นยืนอยู่คนเดียวนะครับเมื่อกี้แต่มันเหมือนมีติ่งอยู่คนหนึ่งนะครับโอ้โหเกือบเหมือนกันว่ะคูเปอร์เกือบเสียเหลี่ยมว่ะ เอาเลยครับจังหวะนี้โบเลอร์ครับขึ้นมาทางกาบซ้ายครับลากขึ้นมามีเซเด้ตามแต่ยังเปิดได้ครับมงโอ้โหมงเน้นๆเลยครับแต่ว่าบอลมันผิดเหลี่ยมครับลูกนี้แต่ก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับเฮาซิตี้ชื่อไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับบักบาบอคอยพอกครับ ยังครองบอลกันได้อย่างต่อเนื่องแต่ยังทำอะไรไม่ได้นะเอาละเต็กก้ารับบอลมาเปิดหยอดเข้าไปด้านในดูบ้างฟาบิโอมงโอ้โห ก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีว่ะเอาละทดเวลาบาดเจ็บสองนาทียังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ นะคุณผู้ชมโอ้เล่นยากมากครับกับเฮาซิตี้เกมนี้โอ้โหหมดเวลาไปแล้วด้วยครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บอาจารย์ยังให้เจ้าบ้านได้ลุ้นครับโอ้โหดาซิวาจะขึ้นคิวมาดักได้โอ้ทำได้แค่เสมอนอกบ้านกับเฮาซิตี้ครับบุกไม่เข้าจริงๆครับเกมนี้พยายามเต็มที่เลยครับ เต็กก้านะครับคว้า Man of the Match ในเกมนี้ไปที่ แปดจุดสี่ คะแนนคุณผู้ชมเกมนี้มันเล่นยากมากผมไม่เข้าใจว่าทำไมนักเตะเราเนี่ยมันตันไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะบุกด้านข้างบุกตรงกลางเนี่ยเจาะไม่เข้าเลยกับเฮาซิตี้เนี่ยผมเริ่มหวั่นใจกับพรีเมียร์ลีกขึ้นมาเต็มที่แล้วอ่ะคุณผู้ชมพรีเมียร์ลีกเราจะรอดไหมวะถ้าเรายังเป็นแบบนี้อยู่ สล็อต training ของเราตอนนี้นะครับก็อัดแน่นไปด้วยนักเตะที่มีคุณภาพที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นซิลวาโรเบิร์ตบราวน์เอ็ดเวิร์ดหรือแม้กระทั่งคอลัมโรเบิร์ตที่เป็นผู้รักษาประตูตอนนี้คอลัมโรเบิร์ตกำลังจะเจ็ดสิบแล้วนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาเหมือนกันครับคนนี้ ตลาดซื้อขายนักเตะในหน้าหนาวเนี่ยก็เหลือชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปดูดีลที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวนี้กันหน่อยครับคุณผู้ชมไปชมกันเลยครับ ผมต้องบอกก่อนเลยครับคุณผู้ชมว่าตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้เนี่ยมีแต่ดีลที่เป็นดีลแบบ big deal ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดอร์ทมุนด์ยอมปล่อยเจดอนซานโชในราคา หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปครองครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีเหตุผลที่จะต้องดึงปีกขวา เนื่องจากพวกเขาเนี่ยเสียเบร์นาร์โดซิลวาให้กับเรอัลมาดริดไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ครับคุณผู้ชมก็สมน้ำสมเนื้อครับเสียเบร์นาร์โดซิลวาได้เจดอนซานโชมาผมถือว่าดีลเนี้ยเป็นดีลที่คุ้มมากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและก็บาร์เซโลนายอมปล่อยแฟรงกี้ดียองให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าสามดีลหลักเนี่ยโคตรใหญ่เลยฮะ โอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าสามดีลต่อมาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผู้ชมปารีสเนี่ยเสียเวลติให้กับบาร์เซโลนาที่หนึ่งร้อยหนึ่งล้านปอนด์นะครับเนื่องจากบาร์เซโลนาเสียแฟรงกี้ดิยองให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาดึงกองกลางอย่างเวลติเข้ามาแทนเนี่ยก็สมน้ำสมเนื้อนะครับยูเวนตุสเสียเปาโลดีบาล่าให้กับเชลซีที่เก้าสิบหกล้านปอนด์ทอตแนมฮอสเปอร์ครับผมเสียออโตนี่มาซิยาวให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปที่ แปดสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ อีกสักสามดีลแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนาโปลีปล่อยฟาเบียนให้กับบาร์เซโลนาอูบาร์เซโลนาทุ่มหนักเหมือนกันนะครับแต่ละดีลแต่ละดีลเนี่ยเกินห้าสิบล้านทั้งนั้นครับผมเรอัลมาดริดเสียเมนดี้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงและ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกครับผมยอมเสียโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ให้กับยูเว่ไปที่ ห้าสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์นี่ก็คือดีลหลักๆที่เราจะมารับชมกันในวันนี้ครับ ก็หลังจากเกมที่แล้วเนี่ยเราสะดุดทำได้เพียงแค่เสมอนะครับผมนอกบ้านนะก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเรายังอยู่อันดับที่หนึ่งนำนอริชซิตี้แค่ลูกได้เสียนะครับผมนอริชซิตี้เนี่ยหกสิบเก้าแต้มเท่าเราเป๊ะๆฟูแล่มตามมาเป็นหกสิบเจ็ดคะแนนแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดหกสิบหกคะแนนโอ้โหผมหวั่นว่าถ้าเกมถัดไปเราสะดุดเนี่ยนอริชจะแซงเราไม่แน่นะครับว่าฟูแล่มก็อาจจะแซงเราอีกคุณผู้ชมโอ้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับเกมต่อมาเนี่ยจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรนะครับเดี๋ยวเกมนี้ผมจะทำการ skip match ที่คอร์ตเลนเนี่ยผมคิดว่ายังไงเราไม่พลาดแน่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมผลกันเลยครับ แม่ผลการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าหวาดเสียวกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมโอ้ใจหายใจคว่ำครับผมนึกว่าจะไม่ชนะซะละฮอสกินกับซิลวาครับผมหวดคนละหนึ่งประตูทำให้นอร์ทแฮมป์ตันคว้าชัยชนะเหนือมิดเดิลสโบรไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งที่บ้านของนอร์ทแฮมป์ตันครับแต่ละทีมเนี่ยก็ไม่ยอมกันจริงๆครับคุณผู้ชมเราชนะนอริชชนะฟูแล่มชนะเบรนท์ฟอร์ดชนะมันตามเราเป็นเงาตามตัวเลยว่ะเกมถัดไปจะพลาดไม่ได้ครับเกมต่อมาเราจะยังอยู่กับแชมเปี้ยนชิพอีกเช่นเคยคุณผู้ชมเกมนี้ผมจะทำการ skip match ถึงแม้มันจะเป็นเกมนอกบ้านก็ตามนะครับผมคิดว่ายังไงผมชนะเชฟฟิลด์แบบ skip match ได้แน่นอนว่ะไปชมผลกันเลยครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าโคตรหวาดเสียวกันอีกเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ยังดีที่เราเรียกใบแดงจากฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยคว้าชัยชนะนอกบ้านได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเหนือเชฟฟิลด์ครับคุณผู้ชม โอ้โห ผมบอกเลยว่าใจหายใจคว่ำครับ โอ้หายใจไม่คล่องคอเลยครับ ตอนนี้skip แมตช์ทีไรเนี่ย ใจมันจะแป้วครับ โอ้โห ขนาดเกมที่ สามสิบสาม เนี่ย พวกมึงยังตามกูมาขนาดนี้อ่ะวันนี้เพื่อน นอริชซิตี้แต้มเท่าเราเดะ ฟูแลมห่างเราแค่สอง เบรนท์ฟอร์ดก็ชนะอีกแล้ว คาร์ดิฟซิตี้ก็ตามมา ดาร์บี้เคาน์ตี้ก็มี นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็มากับผม สโต๊กซิตี้ก็ตามมาอีกติดๆ โอ้โห ต้องบอกว่าใครพลาด คนนั้นโดนเขี่ยลงล่างแน่นอนครับซีรีส์นี้ หลังจากที่ผม skip แมตช์ไปถึง สอง เกมเนี่ย มันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ training นักเตะแบบเต็มๆเลยนะครับผม คอลัมโรเบิร์ตที่เป็นผู้รักษาประตูฝั่งขวาสุดเนี่ย เจ็ดสิบ แล้วครับคุณผู้ชม ค่าพลังของมันขึ้น เจ็ดสิบสักที เราจะมีประตูที่เซฟขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เกมถัดมาเราจะยังอยู่กับเกมแชมเปี้ยนชิพนะครับกับมิลวอลเดี๋ยวเกมนี้ผมขออนุญาตกั้นใจ skip แมตช์สักเกมหนึ่งเถอะนะ ผมอยากให้นักเตะมันพัฒนาเร็วๆนะครับ ผมอยาก training หนักๆว่ะคุณผู้ชมไปชมผลกันเลยครับ โอ้ว้าวพระเจ้าช่วยครับคุณผู้ชม สอง ประตูต่อหนึ่งก็จริงนะครับ เราได้ประตูจากไอคอนบราวน์และก็แซมฮอสกินนะครับ มอร์แกนโรเบิร์ตเจ็บว่ะคุณผู้ชม นี่แหละมันคือข่าวร้ายแล้วก็สิ่งที่เลวร้ายที่สุดกับนักเตะชุดนี้ของเราครับ มันกำลังจะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วไปเตะมันเจ็บได้ไงเนี่ยเพื่อน แล้วดูโดนใบเหลืองไปถึง สาม คนครับนักเตะของมิลวอลน่าจะเล่นหนักกับนักเตะเราน่าดูเลยว่ะ โอ้โห เนื่องจากว่ามอร์แกนโรเบิร์ตเจ็บอย่างที่บอกนะครับ ผมต้องเอาเต็กก้านะครับลงมา training แทนไปหนึ่งสล็อตก่อนตอนนี้ โอ้โห น่าเสียดายว่ะคุณผู้ชม มันไม่น่ามาเตะนักเตะเราเจ็บอ่ะกำลังดีเลยครับผม ดาวรุ่งกำลังมาดีนะ ไม่ใช่ไอคอนบาวเจ็บไปอีกคนนี่แย่เลยนะครับ แม็กซ์เคลลี่กลับมาอีกรอบนะครับคุณผู้ชมกับนักเตะชาวเยอรมัน มาดูกันซิว่าแม็กเคลลี่เนี่ยมันจะส่งใครกลับคืนมานะครับ รอบนี้ส่งมาน้อยนะ แค่สี่คนเองอะคนแรกก็ potential แปดสิบเจ็ด แล้วว่ะเพื่อนเนี่ยผมจะไม่เอาคนนี้นะ โอ้โห เจ็ดสิบแปด ก็แม็กเคลลี่ส่งมาทำไมเนี่ยเพื่อนแต่ละคนส่งมานี่แบบ โอ้โห ปกติแม็กซ์เคลลี่เดี๋ยวจะส่งกลับมาดีนะครับ โอ้โห จอห์นโวฟนะครับคนนี้น่าจะดีว่ะคุณผู้ชม potential เก้าสิบสาม เลยเหรอ ถ้าเราสามารถดันให้ขึ้น เก้าสิบสาม ได้เนี่ยผมคิดว่านะ น่าจะเป็นนักเตะที่ดีอีกหนึ่งคนครับผม แต่ผมจะดันเข้า Academy ไปก่อนนะครับ สิบหก ปีคนนี้ โอ้โห อีกหนึ่งคนก็แค่ แปดสิบ นะครับ ผมจะไม่เอานะ แต่ผมจะเตะออกไปเลยครับ ไอแซควอร์ดครับผมก็กลับมาจากเกาหลีอีกเหมือนเดิมครับผม นักเตะเกาหลีเนี่ยมันจะไม่มีเก่งๆเหมือนซอนเฮืองมินเลยเหรอวะ คนแรกเปิดฉากมาเนี่ยก็ แปดสิบสอง แล้วอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาออกไปนะครับ โอ้โห มีโอกาส เก้าสิบสี่ เลยเหรอ จีฮูกิวนะครับ เราเซ็นเข้ามาไว้ Academy ไปก่อนนะครับ โอ้โห เจ็ดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบสี่ คุณผู้ชม potential นั้นมันอะไรกันอะระดับ Icon Bound เลยนะผมดูทรงแล้วเด็กคนนี้น่าจะมีอนาคตกับเล่นทางกาบขวาได้หมดเลย โอ้ผมจะเซ็นเข้าไปก่อนเซ็นเข้าไปก่อน โอ้โห น่าจะเอาเรื่องอยู่คนนี้ ราคาเกือบล้านนะครึ่งครึ่งล้านนะเมื่อกี้ โอ้โห คนถัดมาครับผมซุนฮีโซครับผมคนนี้ก็ potential เก้าสิบ นะเดี๋ยวผมจะเซ็นไปก่อนนะครับ พวก เก้าสิบ ทั้งหลายเนี่ย คนต่อมาครับผม แปดสิบสี่ ผมจะไม่เอานะฮะ มี เก้าสิบเอ็ด มาอีกหนึ่งคนครับผมเยจุนชินนะ คนนี้โอ้โห เยจุนชินเลยเหรอเพื่อน <laughs> เอาคนต่อมาครับผมเซจุนแบงน่าจะประมาณนั้นนะชื่อผมไม่ถนัดชื่อเกาหลีนะครับ ครั้งนี้เป็นกาบซ้ายนะครับ potential เจ็ดสิบถึงเก้าสิบสี่ แต่ผมประทับใจเด็กที่เราเซ็นเข้าไปคนแรกอะ่ะ เราจะเข้าไปดูที่ Academy กันหน่อยครับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเก่งได้แค่ไหนกันเชียว โอ้ว้าว คุณผู้ชม Overall หกสิบเอ็ด สำหรับเด็กอายุ สิบห้า ปี Potential เจ็ดสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบสี่ ผมว่าผมต้องปั้นเด็กคนนี้แล้วว่ะ ไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมปล่อยไปไม่ได้จริงๆว่ะ ถ้า Potential มัน เก้าสิบสี่ จริงๆ ขึ้นมาเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าปีกขวาคนเนี้ยน่าจะเก่งกว่ามอร์แกนโรเบิร์ตอีกอะโอ้โห เจ็ดสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบสี่ Overall หกสิบเอ็ด ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี เสียดายที่มันดันขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้เท่านั้นเองคุณผู้ชมนอกนั้นดีหมดเลยครับผม เราจะปั้นเด็กคนนี้เพื่อที่จะรองรับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้าให้ได้ครับ เกมถัดมาเนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะต้องออกไปเยือนสโต๊กซิตี้ในศึกอิมิเรต เอฟ เอ คัพนี่ครับ จริงๆอ่ะผมไม่อยากได้นะครับบอลถ้วยแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะไป skip match โดยทีมชุด B นะครับ ตกเป็นตกครับเพื่อนๆ ก็นั่นนะครับคุณผู้ชมเราตกรอบ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จนะครับ ต้องบอกว่าเป็นผลสำเร็จ เพราะว่าผมไม่อยากได้ถ้วยนี้อ่ะคุณผู้ชม มันมาทำให้การพัฒนาของนักเตะเราเนี่ยมันถดถอยลงไปนะครับ ผมอยากจะเล่นแค่เกมแชมเปี้ยนชิพแล้วก็พัฒนานักเตะแบบเน้นๆเลยครับในซีซั่นนี้ เพราะว่าซีซั่นหน้าถ้าเราขึ้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่าลืมนะเว้ย นักเตะเราเนี่ยมันต้องพร้อมว่ะ ถ้าไม่พร้อมจริงๆเนี่ยไปไม่ได้แน่นอนครับพรีเมียร์ลีก พอเรามีเกมที่จะเล่นน้อยลงแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าคอลัมน์โรเบิร์ตครับผม เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว เห็นไหม พอเรา training เน้นๆเนี่ยบางคนอาจจะถึง แปดสิบ ในซีซั่นนี้เลยก็ได้ครับผม ยกตัวอย่างอย่างเอ็ดเวิร์ดเนี่ยผมคิดว่ายังไงซีซั่นนี้ต้องขึ้น แปดสิบ ให้ได้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามอร์แกนโรเบิร์ตกลับมาช้าเนี่ย ผมจะเอาเต็กก้าออกแล้วก็ให้เอ็ดเวิร์ดสองช่องนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นกลางตัวรับที่แน่นๆ แล้วก็ แปดสิบ ขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะพอใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต่อเลยครับว่าเราต้องทำอะไรกันต่อ เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ทุกทีมเนี่ยเล่นไปแล้ว สามสิบห้า เกมยกเว้นนอร์ทแฮมป์ตันกับทีมที่พวกเขาจะลงเล่นด้วยในเกมถัดไปนะครับตอนนี้นอริชซิตี้ขึ้นไปเป็นหัวตารางชั่วคราวนะครับนอริชซิตี้เนี่ยสะดุดนะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆถึงแม้จะแซงเราก็ตามนะครับแต่ว่าแซงแค่แต้มเดียวคุณผู้ชมฟูลแลมเนี่ยก็น่าจะสะดุดเสมอเหมือนกันนะครับก็ตามหลังเราแค่แต้มเดียวถ้าเกมนี้เราสามารถคว้าชัยชนะในบ้านเราเอาไว้ได้เนี่ยเราจะมี แปดสิบเอ็ด คะแนนครับคุณผู้ชมนำนอริชซิตี้ไปอีกสองแต้มอ่ะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราไปชมผลเกมนี้กันเลยครับ เกมที่พูดถึงเนี่ยเป็นเกมที่เราจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Bristol City ตามนั้นเลยครับคุณผู้ชมเราไม่มีมอร์แกนโรเบิร์ตที่กำลังได้รับอาการบาดเจ็บเดี๋ยวผมจะ skip แมตช์เดี๋ยวไปชมผลกันเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมหนึ่งประตูต่อศูนย์จากฟาบิโอซิลวาครับผมแต่ว่าผู้รักษาประตูคอลัมโรเบิร์ตเจ็บไปอีกคนครับฮ่า skip แมตช์ทีไรทำไมมันมีแต่นักเตะเจ็บๆวันนี้มึงไปเล่นยังไงจนเจ็บวะโรเบิร์ตผมไม่เข้าใจจริงๆครับนักเตะมันกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยมันเจ็บมันสะดุดทุกคนเลยอ่ะไม่เว้นแม้กระทั่งไอคอนบาวนะว่าเจ็บเหมือนกันเคยเจ็บมา สองสาม รอบแล้วนะบาวเนี่ยโอ้ยมันหยุดการพัฒนาของนักเตะนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมตอนนี้เอ็ดเวิร์ดได้รับไปสองสล็อตสมใจอยากนะครับเนื่องจากเพื่อนสองคนเนี่ยเจ็บนะครับตอนนี้เต็กก้าก็มีโอกาสได้ training แล้วก็เอ็ดเวิร์ดก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปเป็น แปดสิบ นะครับแต่ผมไม่อยากการันตีอะไรว่ะผมกลัวมันขึ้นไม่ได้อะแปดสิบถ้าขึ้นไม่ได้นี่เราแย่เลยนะเว้ยในพรีเมียร์ลีกเราก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าเอ็ดเวิร์ดในซีซั่นนี้เนี่ยจะขึ้น แปดสิบ ได้หรือเปล่า อ้าวถึงแม้เราสามารถคว้าชัยชนะเกมที่แล้วได้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถแซงนอริชซิตี้ได้นะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยแข่งน้อยกว่านอริชซิตี้อีกหนึ่งเกมว่ะคุณผู้ชมมันอะไรนักหนามันจะหนีเก่งขนาดนั้นวะเนี่ย อีกหนึ่งเกมนอกบ้านกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับเดี๋ยวเกมนี้ผมจะลงไปลุยเองนะครับผมไม่ไว้ใจนักเตะของเราว่าจะ skip แมตช์ชนะหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้ข่าวดีก็คือเราได้คอลัมโรเบิร์ตกลับคืนมาแต่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเราจะลองฝืนใช้ลองดูไปก่อนนะครับแต่ถ้าครึ่งหลังไม่ไหวจริงๆเนี่ยผมจะเปลี่ยนออกนะครับไปชมที่บ้านของคาร์ดิฟซิตี้ที่คาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมกันเลยครับ เอาเลยครับผมวิสิตมาเลเซียนะครับผมแม่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคาร์ดิฟซิตี้นะครับเรามาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยนอร์ทแฮมป์ตันของเราจะสามารถเอาชนะทีมที่เคยไปเล่นพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าเกมที่แล้วเนี่ยเราทำได้แค่เสมอนะครับกับทีมที่มาจากพรีเมียร์ลีกมาดูเกมนี้กันครับว่าเราจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าไปชมเกมกันเลยครับ ลูกทุ่มของเบนเน็ตครับโอ้โยกหลอกหนึ่งทีแล้วก็ทุ่มเข้ามาด้านในครับพยายามจะเบิ้ลบอลขึ้นมาตรงนี้สำหรับนอริชซิตี้ครับโอ้โห เอาละครับคาร์ดิฟซิตี้ลากขึ้นมาจนสุดริมเส้นเปิดเข้ามาด้านในจังหวะนี้จะได้จริงโอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านของคาร์ดิฟซิตี้ครับคุณผู้ชม เป็นการขึ้นเกมแบบง่ายๆนะครับแบบคลาสสิกเลยแต่ว่าเรากันไม่ได้จริงๆว่ะ ก็ต้องมาชมภาพช้ากันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงกลางประตูของเราครับทำไมปล่อยให้นักเตะของคาร์ดิฟซิตี้ปาดบอลเข้ามาง่ายโอ้โหไม่มีตัวประกบนั่นเองดีครับเต็กก้าเข้าไปช่วยตรงกลางดีครับทำให้ทางฝั่งขวาเนี่ยโล่งเลยไม่มีตัวมาซ้อนนะครับก็กาวล่าครับยิงประตูที่สิบของเจ้าตัวในแชมเปี้ยนชิพก็ หนึ่งศูนย์ ของเจ้าบ้านเลยครับ ต่อมาที่เต็กก้าเต็กก้าให้ไปที่ไอคอนบราวน์บราวน์ลากขึ้นมาครับจังหวะนี้บราวน์ไหลตัดเข้าไปด้านในที่ฟาบิโอซิวาออกต่อมาจังหวะนี้ซีเนียทันไหมไม่ทันครับแหม่ลึกไปเข้ามือผู้รักษาประตูอย่างเดนะครับ นะครับเต็กก้าพักอกต่อมาที่ฮอสกินได้สวยฮอสกินลากขึ้นมาฮอสกินครับออกซ้ายมาที่ไอคอนบราวน์จังหวะนี้เอาบอลทันไหมไอคอนบราวน์ยังยังทันอยู่ครับไอคอนบราวน์มาจังหวะนี้ไอคอนบราวน์โยกโยกเข้ามาด้านในไอคอนบราวน์ยิงด้วยขวาโอ้โหติดบล็อกอีกครับคุณผู้ชมต้องรีบหวดทิ้งเลยครับเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ เคียโต้ครับออกบอลมาจังหวะนี้ติดฮอสกินครับโอ้ลงมาล้วงบอลลึกเหมือนกันนะครับฮอสกินเตกาลากบอลขึ้นมาเตกาโดนเบียดแต่ก็ยังตัวใหญ่ครับเตกายังได้เปรียบอยู่นะให้เข้าไปที่ฮอสกินฮอสกินให้ไปที่ฟาบิโอไหลต่อไปจังหวะนี้ฮิวลากขึ้นมาให้ต่อไปที่ซีเนียยิงซ้ายเรียบร้อยครับเอามีธงขึ้นครับคุณผู้ชมไม่ได้ประตูตีเสมอสำหรับนอร์ทแฮมป์ตันครับแม่ลูกยิงของซีเนียเนี่ยผมคิดว่าจะได้ประตูแล้วนะลูกนี้ไม่คิดว่าจะล้ำหน้าครับโอ้ผมน่าจะเอาฮิวยิงตั้งแต่ตรงนี้ก็ไม่น่าจ่ายเลยอ่ะก็จะหมดเวลาอยู่แล้วครับครึ่งแรกคาร์ดิฟซิตี้ไม่น่าจะรีบร้อนอะไรเลยครับหวดบอลยาวขึ้นมาครับโอ้โหพักอกลงครับแพทเทอร์สันเอาละฮิวได้บอลไหลตัดยาวไปเอ้ากรรมการโอ้โหจะพลิกตัวเล่นไม่ได้ครับฟาบิโอซิลวาหมดครึ่งแรกตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับนอร์ทแฮมป์ตันครับ เอาละเดี๋ยวครึ่งหลังผมอาจจะต้องเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมจะเอาซิลวาครับผมออกมาเล่นทางริมเส้นแล้วก็เอาบาวไปเป็นล่าเป้าลองดูนะครับเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะแล้วก็เอาฮาริสันครับลงไปแทนซิลวา กลางเนี่ยจะเอายังไงกับเขาดีวะเนี่ยผมจะเอาฮอสกินออกครับใครเล่นไม่ออกในเกมนี้ผมต้องเปลี่ยนออกว่ะผมพยายามจะขึ้นบอลทางนั้นแล้วมันขึ้นไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ครับลงไปแทนคอลัมโรเบิร์ตแล้วกันนะก็ประมาณนี้ครับในครึ่งหลังเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับว่าเราจะเอาคืนคาร์ดิฟซิตี้ได้หรือเปล่าครับ มาคูเปอร์ครับแบ็กจอมบุกครับลากขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหคูเปอร์เคยลากมายิงแบบนี้ได้ด้วยนะเอาบราวน์จังหวะนี้สับขาหลอกออกขวาตัวเองบราวน์ยิงด้วยขวาจังหวะนี้โอ้โหติดบล็อกอีกครับคุณผู้ชมแม่ช่วยกันบังบอลจากบราวน์ได้ดีมากกว่าคาร์ดิฟกาล่าลากบอลขึ้นมาดวลกับเตก้าครับเปิดหยอดเข้ามาด้านในเอ้าได้โมงว่ะอยู่สองคนไม่มีใครโมงสักคนครับปล่อยให้มันได้โมงได้ไงวะ มาดูจังหวะเปิดเข้ามาเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่สองคนนี่ไปเกี่ยงกันขึ้นครับบราวน์ไม่ยอมขยับครับยังอยู่ตรงกลางบราวน์จะลากขึ้นไปเองครับบราวน์บอกเอาละครับออกต่อไปที่ฮาริสันฮาริสันทันปะน่ะฮาริสันทันแต่ว่าโอ้โหจะเล่นจังหวะสองแม่ยังได้อยู่นะฮาริสันโอ้โดนปั๊มไปจังหวะเมื่อกี้หวาดเสียวนะครับเกือบเสียจุดโทษเหมือนกันนะเจ้าบ้านเอ็ดเวิร์ดไหลเข้ามาตรงกลางมาจังหวะนี้ลากหนึ่งทีฮิวจริงโอ้โหฮิวจริงไม่ดีได้ไงวะลูกนี้โดนเคลียร์ทิ้งออกไปครับโอ้ประตูตีเสมออยู่ไหนครับ ไม่ได้ให้ต่อออกมาจังหวะนี้จะเปิดได้ไหมเปิดเข้าไปด้านในลุ้นยังได้อยู่ครับเอาละไหลต่อไปที่เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับเอ็ดเวิร์ดก็แต่ก็ยังเอาบอลได้นะเอาละเตก้าไหลตัดเข้ามาที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดรอเพื่อนขยับครับให้ต่อมาจังหวะนี้บราวน์อยู่ตรงกลางแบบนั้นได้ยังไงครับบราวน์มาบราวน์มาบราวน์ยิงขวาเรียบร้อยครับผมตีเสมอได้สำเร็จสำหรับนอร์ทแฮมป์ตันเรายังมีเวลาอยู่ประมาณสิบสามนาทีกว่าๆครับไอคอนบราวน์แม่ยิงประตูตีเสมอคาร์ดิฟได้ครับกว่าจะได้ประตูตีเสมอเนี่ยเราพยายามอยู่หลายรอบมากนะครับโอ้จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าการประกบตัวของคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยมาสมาธิแตกเอาช่วงท้ายเกมครับคุณผู้ชมเรายังมีโอกาสขึ้นแซงอยู่ว่ะและก็ยังมีโอกาสสำหรับเจ้าบ้านด้วยครับโอ้เจมี่บราวน์ครับสามสิบประตูในแชมเปี้ยนชิพเข้าไปแล้วครับ เอาละครับคาร์ดิฟซิตี้ครับบุกกดหนักอยู่ตรงนี้ครับล็อกคืนหลังมาอ้าวเต็กก้าดักได้ครับยังไงครับมีเพื่อนขยับกันหน่อยดิเพื่อนโอ้ขยับกันช้าครับเอาละขึ้นมาที่ไอคอนไอคอนไหลตัดเข้าไปด้านใน รอรอไอคอนขยับครับให้ต่อไปที่ไอคอนจังหวะนี้มั่นใจในความเร็วตัวเองไอคอนบราวน์ครับเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งของนอร์ทแฮมป์ตันเหนือคาร์ดิฟซิตี้ในบ้านของคาร์ดิฟซิตี้ซะด้วยครับโอ้โหผมนี่ร้องลั่นบ้านเลยครับลูกนี้สองประตูต่อหนึ่งได้สำเร็จครับแม่เกือบจะไม่ได้ซะแล้วครับพอเอาไอคอนบราวน์มาเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วมันพริ้วกว่าเดิมเยอะเลยเว้ยเนี่ยครับลูกแทงทะลุช่องอ่ะบราวน์มันหาช่องดีมากอ่ะคุณผู้ชมก็ต้องยอมรับครับว่านักเตะของคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยเสียสมาธิมากครับนาทีที่แปดสิบแปด สามสิบเอ็ดประตูในแชมเปี้ยนชิพของไอคอนบราวน์ เอาเลยครับทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีบอลอยู่ที่คูเปอร์ฉกมาได้แบบนี้อ้าวเยี่ยมเลยครับคูเปอร์หยอดไปข้างหน้าเลยครับโอ้โหพยายามจะให้เพื่อนเล่นอ้าวซีเนียร์มาพักอกลงได้ให้เข้าไปที่บราวน์ลุ้นแฮตทริกโอ้โหเล่นไม่ได้ครับหมดเวลาในครึ่งหลังครับคุณผู้ชมสองประตูต่อหนึ่งปาฏิหาริย์ของนอร์ทแฮมป์ตันที่บ้านของคาร์ดิฟซิตี้ครับโอ้เกมนี้ต้องลุ้นกันเหนื่อยถึงท้ายเกมเลยอะ แม่เกือบเหมือนกันครับนอร์ทแฮมป์ตัน เกมนี้จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยครับนอกจากไอคอนบราวน์เท่านั้นครับที่จะได้รับ Man of the Match อย่างสมเกียรติไปครับคุณผู้ชมโอ้ผมบอกเลยครับว่าโหดจริงๆไม่ให้ยืนตรงนี้เนี่ยทีมเสียมากเลยว่ะ เอาละถึงแม้เราจะลงเล่นน้อยกว่านอริชซิตี้หนึ่งเกมนะครับผมตอนนี้นอริชซิตี้เล่นไปแล้วสามสิบเจ็ดเกมนะเราเล่นแค่สามสิบหกเกมก็ตามนะครับเรายังแซงนอริชซิตี้ได้แสดงว่าเขาเนี่ยสะดุดหนักอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมตอนนี้ตารางคะแนนหน้าตาเป็นแบบนี้ผมคิดว่าถ้าเราชนะไปได้เรื่อยๆเนี่ยพรีเมียร์ลีกอยู่ข้างหน้านี่เองครับ ดาวซันโวสูงสุดเนี่ยก็ไม่ต้องไปพูดหาใครอื่นเลยครับผมเป็นไอคอนบราวน์ของเราลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด เกม หวดไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ประตูคุณผู้ชม แอสซิสต์สูงสุดเนี่ยเป็นแซมฮอสกินนะครับที่ สิบสาม แอสซิสต์ และก็ซีเนียร์อีก สิบสอง แอสซิสต์คุณผู้ชม สอง อันดับแรกเนี่ยของนอตแฮมป์ตันล้วนๆครับเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดเนี่ยตอนนี้มีนักเตะของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับที่ตามตีเสมอคอลัมโรเบิร์ตของเราได้แล้วที่ สิบห้า คลีนชีทเท่ากันเป๊ะๆแต่ว่าเกมการลงเล่นเนี่ยนักเตะของดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยลงเล่นน้อยกว่านะครับถึง สี่ เกมด้วยกันนะถ้ามันลงเล่นเท่ากับเราเนี่ยผมไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับว่ามันจะคลีนชีทได้มากขนาดไหน ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ อี พี นี้ของนอร์ทแฮมป์ตันพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่อีกไม่ไกลแล้วครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทางช่องนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกข้างปุ่ม subscribe ได้เลยคุณผู้ชม เท่านี้ก็จะเป็นกำลังใจยิ่งใหญ่สำหรับผมแล้วนะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกเป็นแฟนพันธุ์แท้เข้ามาแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยครับคุณผู้ชม อ๋อถ้าเพื่อนๆยังไม่ทราบนะครับผมผมมีข่าวดีจะมาแจ้งครับผมตอนนี้ไอคอนบราวน์หรือเจมี่บราวน์ของเราเนี่ยติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวที่น่าภาคภูมิใจของนอร์ทแฮมป์ตันมากๆในตอนนี้เลยครับไอคอนบราวน์สำหรับวันนี้ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของ Northampton Series เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Panda jr และไอคอนบราวน์ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ